ไอพี่ก้องได้แล้วไม่เป็นไรได้เลย
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ โอ้ไปไกลกว่านี้เดี๋ยวก่อน
อ่ะงูแย่มาเลย
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงพี่
เทปเดินอยู่นะครับ
จัดระเบียบก่อน
ได้ครับเดี๋ยว
สักครู่นะคะ
อันนี้มันจะข่วนงูป่ะหรือ
ไม่กดไม่เป็นไรเอาไปเลย
สักครู่นะพี่งูกำลังจัดระเบียบอยู่
อันนั้นงูอ๋องูเกางูเกา
พร้อม
ห้า
พร้อม
ผมจะออกทางนี้
เทปเดินอยู่แล้วรับได้เลย
ห้า
5 4 3 2
ได้ไปเลย
มาแล้วมาแล้ว
เอาเข้ามาใกล้ๆขาหลุดไปแล้ว
พี่เอาตัวนี้กลับ
เอ้ยมันงูไข่ล้านเหรอ ไปเหมือนกันไปเหมือนกัน
อันนี้ไม่
พี่ครับทอดทานออกก่อนได้ป่ะครับ มัน ไม่นิ่งแล้ว
ครับอ่ะพี่ลองเอางูแย่มาเลยครับ แต่ว่าตัวพี่ต้องนิดนึงนะอ่ะพี่ปานนิ่งด้วยนะอาจจะมีเงา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ครับเนี่ยมาแล้วครับแฮะแฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ห้า
5 4 3 2ชัก
มันยังไม่
ไม่เป็น
แป๊บหนึ่ง
มันมุดมันมุดมุดหมดเลย
ไม่เป็นไรไหลยาวอยู่ไหลยาวอยู่ได้เมื่อไหร่ค่อยแอค
อยู่นะ ทางได้เลย
อ่ะมาแล้ว
อ่ะไป
ปล่อยมันปล่อย
มือมือพี่มือ
มือออกมือออกมือออก
อ่ะ
5 4 3 2
เฮ้ยเฮ้ยงูงูงู
มือ
ใกล้มือเข้ามาอีกแล้ว
กุ้งกุ้งอย่าไปจับปล่อยมันปล่อยมัน
ไปที่อย่าเพิ่งเอามาเข้ามือ
พี่เอากลับลงใหม่ได้ปะ